ป้ารัตนา
ว่ายังไง
อุ้ยตะคอกใส่หนูทำไมคะเนี่ย
ก็ว่ายังไงก็พูดมาสิ
มีตังค์ให้หนูยืมไหมคะสักพันหนึ่ง มีไหมคะ
ไม่มียังไม่มี
ไม่มีได้ไงอ่ะหนูเห็นแบงค์พันในกระเป๋าอ่ะ
โอ้ยควาย
ในกระเป๋านั่นน่ะแบงค์ห้าร้อยก็ได้นะคะป้ารัตนา
ไม่มีแล้วเนี่ย มีเหลือแบงค์น้อยเนี่ย
นั่นไงแบงค์พันน่ะ
โอ้โหมึงไม่ต้องมาชี้เลยนะ นี่เอาไป นี่เหลือแบงค์ย่อยทั้งนั้นเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะป้ารัตนาแต่ไม่พออ่ะเอามีอีกสองร้อยได้ไหมคะ
หมดตัวแล้วกูจะใช้แต่เหรียญละ
เอาน่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูก็ให้คืนค่ะ
โอ้โห พระจ๋าช่วยหนูด้วย โอ้ยหมดตัวแล้ว
หมดตัวอะไรหนูเห็นนะแบงค์พันน่ะเอามาเลย
สติแตกแต่เนี่ย
อุ้ย ป้ารัตนาขี้งก
มึงอย่าพูดอย่างนี้นะ
ทั้งขี้งกขี้เหนียวยืมแค่นี้ก็ไม่ได้
ปากอย่างนี้พระบอกว่าอีสัตว์